สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะทำการสาธิตการใช้งานกล้อง CS 60 ของ District นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรา connect กล้องแล้วเนี่ย มันจะขึ้นเป็นตัวซีรีส์ของกล้องนะครับ อยู่ตรงนี้ จากนั้นนะครับให้เรามาที่ Job แล้วก็กดไปที่ตัวเครื่องหมายบวกครับ แล้วจากนั้นเราก็เปลี่ยนชื่อนะครับ ตัวนี้ผมจะตั้งชื่อคำว่า คาบลักนะครับ แล้วก็เราก็กดไปที่ Open นะครับ มันจะขึ้นคำว่าคุณต้องการที่จะเปลี่ยนชื่อหรือไม่ เราก็กดไปที่ตัวแรกก็คือ Rename เปลี่ยนชื่อนะครับ แล้วก็กด Open อีกครั้งหนึ่งครับ เราจะเห็นตัวหน้าจอนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าในตัวนี้ก็คือลูกค้าไม่ต้องทำตามนะครับ ก็คือผมจะเรียกไฟล์ที่ผมเซฟมาจากลูกค้านี่แหละครับ เอามาโชว์ให้ลูกค้าดู เดี๋ยวสักครู่นะครับ ครับ ก่อนอื่นเลยลูกค้าจะเห็นหน้านี้นะครับ ก็คือว่าพอเราต่อกล้องแล้วก็เข้ามาในโปรแกรม จากนั้นนะครับให้ลูกค้าไปกด Overwrite นะครับ Overwrite ก็คือการเข้าควบคุมกล้องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสัญญาณ Input สัญญาณ Output ของกล้องจะไม่ออกนะครับ จากนั้นก็คือว่าให้ลูกค้าเนี่ยก็คือกด Trigger ก็คือถ่ายภาพหนึ่งครั้ง ลูกค้าจะได้ภาพตรงนี้มานะครับ ทีนี้ผมจะอธิบายตัว tool ตรงนี้ก่อนเพื่อที่จะให้เขาเข้าใจเป็นพื้นฐานนะครับ ในแถบแรกเนี่ยจะเป็นพารามิเตอร์นะครับ ก็คือจะมีช่องของเขาเรียกว่า exposure time นะครับ exposure time เนี่ยมีไว้สำหรับการปรับค่าแสงนะครับของกล้องที่ยิงแฟลชนะครับให้มันแรงหรือให้เบา ถ้าเกิดว่าเราปรับตัวค่า exposure time ไปทางขวามือนะครับ มันก็คือภาพเนี่ยมันจะสว่างขึ้นนะครับ ก็คือตัวกล้องเนี่ยจะยิงแฟลชแรงขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าเราปรับมาทางด้านซ้ายมือนะครับ มันจะมืดลงก็เพราะว่าตัวกล้องเนี่ยหรี่แสงแฟลชลงนะครับ จากนั้นช่องที่ 2 มันจะเป็น Flash Control Flash Control เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 3 เมนู เมนูแรกคือ Internal ความหมายของมันก็คือว่าใช้ แฟลช ถ้าเกิดว่าเราติ๊กที่ on ก็คือใช้แฟลชภายในกล้อง แต่ถ้าเกิดว่าเราติ๊กที่ off แฟลชภายในกล้องจะดับ แล้วมันจะรองรับการใช้แฟลชจากข้างนอกนะครับ ก็คือมีเขาเรียกมีlighting ต่างหากมาเสียบกับมันครับ แต่ตอนนี้ในโปรเจกต์ของทางลูกค้าเนี่ยให้คลิกไปที่ on ต่อมาอันที่ 3 คือ color นะครับ มันจะมี white กับ red ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราคลิกไปที่ white คือจะมีแต่แสงสีขาว แต่ถ้าเกิดว่าเราติ๊กไปที่คำว่า red มันจะใช้วิธีการผสมสีก็คือแสงสีขาวกับแสงสีแดงนะครับ แต่ในงานตรงนี้ของลูกค้าเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเราจะใช้เป็นแสงสีขาวก็ได้นะครับ ต่อมาคือ external external เนี่ยจะมันอยู่ default จะอยู่ที่ none นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือก external มาที่ output 0 1 2 3 เนี่ยก็ความหมายก็คือว่ามันจะส่งสัญญาณ trigger ให้กับ flash ที่มันเป็น external นะครับทำงาน แต่ในงานของลูกค้าไม่จำเป็นต้องใช้ flash เพราะนั้นเราเลือกไปที่ none นะครับ ต่อมาในหัวข้อสุดท้าย trigger นะครับ trigger นี่ก็คือจะเป็นสัญญาณที่เข้ามาเพื่อที่จะ trig ให้กล้องทำงาน แต่ในงานของลูกค้าผมแนะนำให้ใช้ขอบขาลงนะครับ เราก็ติ๊กไปที่คำว่า failing edge นะครับ เรียบร้อย ตัวนี้คือ delay ว่าจะให้ delay หรือเปล่า แต่ถ้าเกิดว่าเป็นในงานของลูกค้าก็คือไม่จำเป็นต้อง delay ครับ พอชิ้นงานอยู่ปุ๊บมีสัญญาณเข้ามาก็ถ่ายได้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราจะทำการสร้าง tool เพื่อที่จะมาตรวจจับมันว่าชิ้นงานเนี่ยสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์นะครับ ไปที่คำว่า locate และ shape นะครับ กดหนึ่งครั้ง ลูกค้าจะเห็นตัวพื้นสีขาวแล้วก็มีปุ่มคำว่า teach pattern นะครับ แล้วก็ match quality accept teach hole แล้วก็ background นะครับ จากนั้นลูกค้าจะเห็นกรอบสีแดงๆนะครับ ตรงนี้เราจะต้องสอนมันก่อนว่ากล้องเนี่ยจะต้องใช้ pattern ไหนในการเป็นต้นแบบนะครับ เราก็เลือกมาที่ให้มันพอดีกับชิ้นงานนะครับ จากนั้นเราก็กดไปที่คำว่า teach pattern ภาพจะถูกถ่ายแล้วเก็บมาที่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ teach pattern เรียบร้อยแล้ว ต่อมานะครับให้เราเลือกมาที่ตัว accept teach hole นะครับ ประมาณอยู่ที่ 85% 86%ก็ได้นะครับ ครับ จากนั้นลูกค้าจะเห็นกรอบสีเขียวต่อนะครับ ให้เราทำกรอบสีเขียวเนี่ยให้เยอะๆไว้นะครับ ก็คือว่าภาพมันจะเคลื่อนที่ได้หลายหลายทิศทางนะครับ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็ลอง trigger กล้องดูครับ เห็นไหมครับ มันแตกนะครับ แตกหัก แตกหัก ตัวนี้ภาพดี ตัวนี้แตกนะครับ ตัวนี้ก็แตก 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 ตัวนี้ดีครับ จากนั้นนะครับยังไม่จบก็คือเรามาที่ Logic ครับ คลิก Logic นะครับ แล้วไปคลิกที่แท็บ Out Digital Output ครับ ลูกค้าจะเห็นตัว Output 0 1 2 3 นะครับ จากนั้นให้คลิกขวาไปที่ Tool แล้วเลือกคำว่า Locate Shape เลื่อนลงมานิดนึงนะครับ จากนั้นคลิกขวาอีกนะครับ ไปที่ Logic Operator คลิกคำว่า Not ครับ เรียบร้อย จากนั้นให้ลูกค้าเลือกจาก Locate Shape นะครับ ไปที่ Output 0 ก็คือค่าตรงนี้แหละจะเป็นค่าของ OK ก็คือชิ้นงานที่สมบูรณ์มันจะวิ่งเข้าไปหา Output 0 แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะใช้ Output 1 เป็นค่า fail นะครับ ก็คือ ng เราให้ลูกค้าเลือกมาที่สีขาวแล้วลากไปตรงนี้นะครับ และหลังจากนั้นเอาจาก not ตรงนี้นะครับ ลากไปที่ output 1 ตัวนี้คือเสร็จสิ้นในการทำงานในการตั้งค่า แล้วก็เราก็ใส่ค่า duration ไปที่ 200 millisec เป็นค่าที่ปกติหน่วงๆกันไว้นะครับ เรียบร้อย Duration time ถ้าเป็น delay ก็คือว่า เป็นการหน่วง output ว่าหน่วงแบบหน่วง อีกกี่วินาทีทำงานอะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่าค่า duration time ก็คือ ความกว้างของ output ที่ออกก็คือประมาณ 200 millisec แล้วเดี๋ยวมันก็จะดับไปเองครับ หลังจากนั้นเราก็ไปที่โปรเจกต์แล้วก็ save นะครับ เรียบร้อย แล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็ไปที่ close job นะครับ แล้วก็ไปที่ตัวนี้ ตัวลูกศรลงล่างแล้วก็เขียนว่า boot job นะครับ ทุกๆ ครั้งที่กล้อง ดับไฟดับแล้วก็ติดขึ้นมาใหม่นะครับ boot มันจะ boot โปรเจกต์นี้ขึ้นมาทำงานนะครับ แล้วกด boot job เข้าไปตึ๊บเรียบร้อย ครับนี่เราเข้ามาดูใหม่นะครับ ก็จะได้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ locate shape overwrite เป็นการ บังคับมัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากให้กล้องทำงานโดยที่เราอยากจะดูมอนิเตอร์ด้วย ให้เรากด overwrite ออก เดี๋ยวกล้องมันทำงานแล้วภาพเนี่ยมันก็จะอัปเดตขึ้นมานะครับ แต่ output ก็จะออก แต่เมื่อไหร่ที่ลูกค้าไปกด overwrite มันจะเป็นการบังคับกล้องเนี่ยจะไม่รับสัญญาณ in แล้วก็ไม่ส่ง output ออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาลูกค้าอยากจะดูว่ากล้องทำงานถูกต้องไหม ก็กดติ๊ก overwrite ออกนะครับ แล้วก็สามารถดูได้ ก็ใช้งานประมาณนี้นะครับ